สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาอยู่กับคุณครูป๊อปนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะป หนึ่ง นะคะ อ่าเรายังอยู่ในบทที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เรื่องจำนวนนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ศูนย์นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในหัวข้อที่ห้านะคะ ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมนะ คลิปนี้ก็จะเป็นทั้งอาทิตย์เลยนะคะ หนึ่งสัปดาห์พอดีก็จะอาจจะคลิปก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจจะอาจจะแบ่งเรียนก็ได้ อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ ความสัมพันธ์ของจำนวนส่วนย่อยส่วนรวมคืออะไร ทำไมชื่อมันยาวจังเลยนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ คุณครูมีรูปภาพแบบง่ายๆมาให้ อ่ะ กรอบข้างบนสี่เหลี่ยมข้างบนนะคะ แล้วมันมีแขนสองข้างสีแดงๆ เห็นไหมคะ แตกออกมาสองแขน แล้วก็มีสี่เหลี่ยมอีกสองอันตรงแขนของเขานะคะ ข้างบนกรอบเหลี่ยมๆตรงนี้เราเรียกว่าส่วนรวมนะคะ เด็กพูดตามค่ะ ส่วนรวมนะคะ ส่วนไอ้แขนที่มันแตกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กย่อยๆออกมาเนี่ย เราเรียกว่าส่วนย่อยนะคะ ส่วนย่อย ส่วนย่อยสองอันเลยนะคะ อันนี้ก็ส่วนย่อยนะคะ มันคืออะไรล่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะ อ่า ข้างบนเรียกว่าอะไรนะ ส่วนรวม ส่วนข้างล่างแตกออกมามีแขนเรียกว่าส่วนย่อยนะคะ มาดูความหมายของมันว่ามันคืออะไรนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะ ส่วนรวมข้างบนเนี่ยนะคะ มันมีทั้งหมดกี่อันลูกวงกลมอ่ะ สามอันใช่ไหม แสดงว่าส่วนรวมเป็นสาม อ่ะ อันนี้คือส่วนรวมนะคะ ส่วนรวมเป็นสาม ทีนี้แตกออกมาเป็นสองกับหนึ่ง เห็นปะ อันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถมาเขียนแทนตัวเลขก็ได้นะคะ คุณครูมีหนึ่งมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นด้านนี้ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรลูก เป็นสองนะคะ แสดงว่าจำนวนสามเนี่ยมันเกิดจากสองกับหนึ่งรวมกันนะคะ สองกับหนึ่งรวมกันได้เป็นสามนะคะ ส่วนย่อยเป็นสองกับหนึ่งเนาะ อ่ะ ต่อไป อันนี้บ้าง โลมา ส่วนรวมเป็นเท่าไหร่คะ ส่วนรวมเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนรวมเป็นสี่ แตกแขนงออกมา มีแขนแตกออกมาเป็นสองกับสองนะคะ เป็นสองกับสอง อันนี้เป็นสี่ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถเขียนเป็นจำนวนได้ว่า สี่ เกิดจากสองกับสองนะคะ สองกับสอง พอทันไหมคะ พอเห็นภาพออกไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ กระต่าย อ่ะ คุณครูจะซูมให้ก่อน กระต่ายนะคะ ส่วนรวมเป็นเท่าไหร่ลูก ส่วนรวมของกระต่ายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนรวมเป็น สี่ นะคะ แตกออกมาเป็นอะไรลูก ตรงนี้เป็น หนึ่ง กับ สาม แสดงว่า สี่ เกิดจาก หนึ่ง กับ สาม นั่นเอง เราก็มาเขียนจำนวนเลยค่ะ สี่ เกิดจาก หนึ่ง กับ สาม นะคะ หรือ สาม รวมกับ หนึ่ง หรือ หนึ่ง รวมกับ สาม แล้วได้ สี่ นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ ส่วนรวมเป็น สี่ ส่วนย่อยก็เป็น สี่ นะคะ สี่ รวมกับอะไรแล้วได้ สี่ เท่าเดิม ก็คือ สี่ รวมกับ ศูนย์ นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ส่วนรวมเป็น สี่ ส่วนย่อยเป็น ศูนย์ ศูนย์ รวมกับอะไรแล้วได้ สี่ เท่าเดิม ก็คือ สี่ นะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนิดนึงเนาะ ในหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเด็กดูไปพร้อมกับคุณครูก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้เขาให้อะไรมาเลขสามทั้งหมดเนี่ย เลขสามเราเรียกว่าอะไรนะ เลขสามตรงนี้เราเรียกว่า ส่วนรวมนะคะ ส่วนรวมเป็นสาม อ่ะ ส่วนรวมเป็นสาม วิธีการหาส่วนย่อยคุณครูมีเทคนิคลัด ให้เด็กๆเนี่ยนับตั้งแต่ศูนย์จนถึงเลขสามที่เขามีให้ เขาให้เลขสามมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรานับเลขศูนย์จนไปถึงเลขสาม อ่ะ เริ่มนับเลขศูนย์เลยค่ะ นับไปเลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม พอแล้ว ทำไมเราถึงต้องนับล่ะ อันนี้มันเป็นเทคนิคลัดนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่เอาเลขที่มันเกินสามมาเขียนในส่วนย่อย ถ้าส่วนย่อยเกินสามก็คือผิดนะคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเอาเลขเนี่ยสีดำเนี่ยมาเติมในส่วนย่อยให้หมด เติมในช่องแรกนะคะ อ่ะ ศูนย์ มาเติมเลยค่ะ ต่อไปเติมหนึ่ง เติมสอง และเติมสาม นะคะ จากนั้น ศูนย์ เด็กๆก็มาหาดูเลยค่ะว่า ศูนย์ รวมกับอะไรแล้วได้สามตัวเดิม ก็คือ สาม นั่นเองนะคะ ศูนย์ รวมกับสามก็ได้สาม ต่อไป หนึ่ง รวมกับอะไรแล้วได้สามลูก หนึ่ง กับสอง ต่อไป สอง นะคะ สอง รวมกับอะไรแล้วได้สาม เอ๊ะ ทำไมมันคุ้นๆเหมือนเมื่อกี้เลย ใช่ค่ะ มันแค่สลับที่กัน เพราะฉะนั้น สอง กับ หนึ่ง นะคะ และอันสุดท้ายก็คือ สาม กับ ศูนย์ นะคะ สาม กับ ศูนย์ ก็ได้ สาม มันคืออันเดียวกันเนาะ มันแค่สลับตำแหน่งกันเองนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้ไม่ต้องเนาะ มาดูในแบบฝึกหัดของเราเลยค่ะ หน้า สามสิบห้า จนถึงหน้า สามสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ หน้า สามสิบห้า ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ มีเป็ดทั้งหมด สาม ตัว แสดงว่าส่วนรวมก็คือ สาม วิธีการดูนะคะ เด็กๆอาจจะแบบยังไม่คล่องกับการใส่ตัวเลขเอง ให้ใบ้จากรูปภาพลูก เขามีเป็ดขาว หนึ่ง ตัว ก็ใส่ หนึ่ง ไป สีดำ สอง ก็เป็น สอง เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว แสดงว่า สาม เกิดจากเป็ดขาว หนึ่ง ตัวกับเป็ดดำ สอง ตัว ก็เกิดจาก หนึ่ง กับ สอง รวมกันนะคะ ต่อไป ห้า ส่วนรวมเป็นอะไรลูก ก็คือเป็น ห้า มีนกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัว ส่วนย่อยล่ะ ทำยังไง ก็ดูนกที่บินมาเท่าไหร่ลูก บินมา สาม อยู่ในรังล่ะ สอง เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ห้า เกิดจาก สาม กับ สอง นะคะ ข้อต่อไปลองไปดูเองนะคะ ส่วนรวมไม่มีให้ มันคือเท่าไหร่ล่ะ ส่วนย่อยคืออะไรนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูหน้า สามสิบหก ข้อที่สอง มีไก่ทั้งหมด ห้า ตัว จัดไก่เข้าสุ่มไก่ทั้งสองสุ่ม จะได้สุ่มละกี่ตัว ที่แตกต่างกัน เขียนตัวเลขแสดงส่วนย่อยส่วนรวมลงในวงกลม อ่ะ มีไก่ ห้า ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าส่วนรวมก็ต้องเป็น ห้า นี่ เด็กเติม ห้า ลงไปให้ในส่วนรวมเลยลูก เติม ห้า ให้ครบ อ่ะ จากนั้นเทคนิคคุณครูบอกแล้ว ถ้าเขาให้เราเติมตัวเลขในส่วนย่อย ให้หายังไง ส่วนรวมเป็น ห้า ใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยนับ ศูนย์ จนถึง ห้า ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ห้ามเกิน ห้า นะคะ จากนั้นให้เอาเลขที่เราเขียนสีดำเนี่ยมาเติมในส่วนย่อยทั้งหมดเลย อ่ะ เติมแบบไม่ซ้ำกันนะ เติม ศูนย์ ลงไป เติม หนึ่ง เติม สอง เติม สาม แล้วก็เติม สี่ ห้า ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเหลือก็ไม่เป็นไร เขาให้มาแค่นี้ อ่ะ ต่อไป ส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งมาหากันค่ะ ศูนย์กับอะไรแล้วได้ห้าตัวเดิมก็คือห้านั่นเองนะคะ ต่อมา หนึ่งกับอะไรแล้วได้ห้าลูกก็หนึ่งกับสี่ สองกับอะไรแล้วได้ห้าก็คือสองกับสาม อันนี้ก็สามกับสองนะคะ แค่สลับกันนั่นเอง ต่อมาสี่กับหนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว <coughs> ใครไม่ทันสามารถหยุดคลิปไว้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ หน้านี้ให้ลองไปทำเองนะคะ หน้า สามสิบเจ็ด เขียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม บางทีเขาก็จะให้ส่วนรวมมาให้ บางทีก็ไม่ให้อะไรเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ส่วนย่อยกับส่วนรวมมา ลองไป อันนี้อาจจะคิดเองก็ได้นะคะ เด็กๆเอาเลขอะไรก็ได้เนาะ อ่ะ มาดูหน้า สี่สิบ ค่ะ หน้า สี่สิบ ก็ อ๋อ สามสิบเก้า ก่อนเนาะ หน้า สามสิบเก้า ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้หาส่วนย่อย หาส่วนรวมเองนะคะ หน้านี้มีรูปมาให้เนาะ ส่วนหน้า สี่สิบ นะคะ เขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมก็เหมือนหน้าเมื่อกี้แหละ แต่แค่ว่าไม่มีรูปมาให้นะคะ แล้วให้เด็กๆเนี่ยหาเอง จะเป็นจำนวน หก จนถึง สิบ นะคะ อ่ะ มาดู หก นะคะ หก ตรงนี้ส่วนย่อยเราจะเขียนเลขอะไรได้บ้าง เลขอะไรก็ได้ที่มันน้อยกว่า หก อย่างเช่นคุณครูเอา สาม นะคะ เพราะฉะนั้น สาม กับอะไรแล้วได้ หก นะลูก เด็กๆก็อาจจะนับต่อก็ได้นะคะ นับ สาม ไปหา หก ได้กี่ครั้งนะคะ สาม แล้ว สี่ ห้า หก ได้ สาม ครั้งก็เติม สาม นะคะ แบบนี้ อ่ะ ต่อมา อันนี้ให้หาส่วนรวมใช่ไหมคะ มีส่วนย่อยมาให้ ก็แค่เอา หก กับ สาม มารวมกัน หก กับ สาม เป็นเท่าไหร่ลูก เป็น เก้า นะคะ อ่ะ ที่เหลือลองไปทำดูนะคะ อ่ะ หน้าต่อไป หน้า สี่สิบเอ็ด การบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับคืออะไรนะคะ คือเขาจะมีรูปมาให้อ่ะลูก แล้วให้เด็กๆแบบไม่ต้องนับ ให้เด็กๆเติมตัวเลขเลย เคยทอยลูกเต๋าไหมคะเด็กๆ เวลาเราทอยลูกเต๋าหน้าลูกเต๋ามันจะขึ้นมาแบบเนี้ย อ่ะ เด็กๆนับไหม ไม่นับเนาะ อันนี้คือเท่าไหร่ หนึ่ง ถ้าเพิ่มมาอีกนะ ก็สองนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย เด็กๆไม่ต้องนับเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครแบบเล่นทอยลูกเต๋ากับเพื่อนก็คือ ห้า แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แบบถ้ามีรูปภาพมาแล้วให้เด็กๆดูแบบไม่ต้องนับ เด็กๆสามารถทำได้หรือไม่เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันโยงเส้นจับคู่โดยไม่ต้องนับนะคะ เด็กๆลองดูซิว่าเราสามารถโยงได้แบบไม่ต้องนับได้หรือไม่ ดูจากรูปแล้วแบบโยงไปหาคำตอบได้เลยไหม ลองดูนะคะ ส่วนหน้าต่อไปให้วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวน เขามีรูปภาพมาให้ และให้เด็กๆวงคำตอบให้ถูกต้องโดยไม่ต้องนับนะคะ ดูจากรูปภาพแล้วลองวงดีว่าเรา สามารถดูจากรูปแล้วสามารถตอบได้เลยไหมนะคะ แบบนี้ อ่ะ ต่อไปค่ะ อ๋อ หมดแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะจบแค่หน้า สี่สิบสาม นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ